อันนี้เป็นป,ปับเปเชยคล้ายๆบ้านเราเลยนะอันนี้ก็เครื่องดื่มก็แล้วแต่เรานะคะน,นี่เป็นมะม่วงอันนี้เป็นมารากุย่าแต่ว่ายังไม่ได้กินนะ,ะก็เนี่ยเดี๋ยวเดินชอปปิ้งกันแป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็หาร้านอาหารกินกันคือเราเป็นน้องสุดด้วยอะไรเงี้ยเวลาจะพูดจะเถียงอะไรแล้วก็บางอย่างเราก็ผิดจริงบางอย่างเราก็คือไม่รู้อะไรเงี้ยแล้วพอแบบเรามีหลายคนมันก็แบบเหมือนหลายเสียงเนาะ อันนี้ได้มีน้อยเป็นพวงมุญแจนะที่ให้ดูไปนะคะเอามาฝากน้องซาร่าหนึ่งตัวขนมกลวยนะมีฟองรสสตรอเบอรี่นะคะก็ดูน่ารักดีอ่ะนี่ก็ซื้อมาและอย่างคือเขาเบาไงสวัสดีค่ะเช้านี้เราอยู่ที่อเล็กซานดราพลัก็ตรงที่เดิมกับเมื่อวานเลยนะคะแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งนี่ก็คือเฟยนซีทวมก็สัญญาณโทรทัศน์นะคะที่ใหญ่ที่สุดในเยอรมัน ไปค่ะเดี๋ยววันนี้นิดพาเที่ยวหนึ่งวันของเราที่เบลินแก๊งเดิมนะคะแต่ว่าวันนี้ไม่มีไกด์นะแต่ว่าเดี๋ยวน้องเขาเป็นไกด์ให้นะคะ <S <S 1> <S 1> <ๆ>ก่อนอื่นนีดตั้งใจว่าจะมาซื้อของฝากให้น้องฟิโอน่าก็จะเป็นร้านพัวกขายของเกี่ยวกับการ์ตูนญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้นะหรือไม่ก็เกาหลีก็ได้นะคะ ถึงแล้วใช้เวลาประมาณ13นาทีกว่าจะมาถึงร้านนี้ก็มีให้เลือกหลากหลายเลยนะคะนิดก็จัดมาจ่ายไปทั้งหมดเกือบ40ยูโรแต่ว่าก็ถือว่าคุ้มนะน้องฟิลนากับน้องซาร่าดีใจมากๆเลยนะคะเครื่องดื่มช็อกโกแลตปั่นนะคะเป็นช็อกโกแลตคุกกี้ปั่น อันนี้เป็นปัาเปเทยคล้ายๆบ้านเราเลยนะอันนี้ก็เครื่องดื่มก็แล้วแต่เรานะคะอันนี้เป็นมะม่วงอันนี้เป็นมาร์ค่าเชาร์รี่แล้วก็บลูเบอรี่หรือเปล่าไม่มันจะรีกันนะอันนั้นก็ตามนี้ในห้างนะคะตอนนี้เสียงอาจจะดังนิดนึงมาหาอะไรดื่มกันบรรยากาศในห้างเราอยู่ชั้นบนสุดนะคะมาหาอะไรดื่มกันแต่ว่ายังไม่ได้กินนะ ก็เนี่ยเดี๋ยวเดินช้อปปิ้งกันแป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็หาร้านอาหารกินกันตอนนี้นิดช้อปปิ้งอยู่ในห้างนะคะไม่รู้ว่าทุกคนไปไหนกันนะเออนิดได้เสื้อมาตัวหนึ่งนะคะแล้วก็น้ำหอมแบบลุกกิ้งอีกหนึ่งขวดเล็กๆเ,เนาะราคาไม่แพงนะคะ แล้วก็ของเล่นน้องฟิโอน่ากับน้องซาร่าคือเป็นของฝากนะเป็นขนมนะคะเหมือนกับพวกญี่ปุ่นอะไรประมาณนี้นะเหมือนขนมบ้านเรานะคะนิดเห็นแบบมีหลากหลายนี่ก็ซื้อซื้อๆนะหมดไป40ยูโรนะคะสำหรับขนมน้องฟิโอน่ากับซาร่าเดี๋ยวนี้ก็จะเดินในห้างนี่แหละนะแต่ว่านิดไม่ห่วงเท่าไหร่นะคะเพราะคุณแจตู้เซฟอยู่กับน,นิดนะก็คือเราเอากระเป๋าฝากไว้ที่นั่นนะคะที่สถานีรถไฟสถานีรถไฟนะแล้วก็อ,อะไรอีกอะ ที่สําคัญอะไรเงี้ยบัตรตั๋วก็มีอยู่นะคะก็คือเดี๋ยวออกจากนี้แล้วเนี่ยเราก็จะไปสถานีรถไฟเลยนะคะเราไม่ได้ไปเที่ยวที่อื่นเลยนะวันนี้เที่ยวห้างอย่างเดียวนะคะแล้วก็ไม่อยากซื้อของเยอะแต่ก็ต้องซื้อเยอะเพราะว่าอยากได้คือมันถูกอะเสื้อเป็นเสื้อสีขาวธรรมดานะเนี่ยที่เห็นเลยนะคะราคาแค่1 2ยูโรก็บ้นิดก็เลยซื้อนะเออนิดคิดว่านิดเริ่มหิวนะคะอาจจะไปรอข้างบนเนาะเพราะว่าเรานัดกันว่า ถ้าไปเดินแล้วอะไรเงี้ยก็นัดก,กันข้างบนเลยเพราะว่าอยากจะไปซื้ออาหารก่อนกลับนะคะก็เนี่ยคิดว่าคงไม่มีอะไรแล้วนะวันนี้แต่ว่าเดี๋ยวพาดูอีกนิดหน่อยแล้วกันนะคะเดินในห้างคนก็จะเยอะนิดนึงนะคะนี่ก็ต้องระวังเออก็จะเห็นแค่บางจุดเท่านั้นนะร้านของฝากนะคะไปที่ไหนก็จะมีนี่นิดขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งจากชั้นล่างเมื่อกี้ก็พามาดูร,บรอบๆนะคะ ชั้นบนนี้สวยนะแต่ว่าคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะนี้เดินดูรอบๆนิดหนึงวนไปวนมานี่ก็มาเจอร้านเดิมนะซาร่าเห็นไหมที่นิดเมื่อกี้ยืนถ่ายคลิปนะคะดูข้างล่างนนงี่เลยแล้วก็อยู่ตรงนี้เมื่อกี้ก็เดินผ่านนะเหมือนห้างใหญ่นะคะแต่ก็ไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่โอเคอยู่นะไม่ต้องกลัวหลง นิดเดินมาเรื่อยๆมาเจอร้านของฝากร้านนี้นิดได้ตวกรตุนญี่ปุ่นมาให้น้องฟิวนาหนึ่งตัวนะคะวิดีโอคุยกับน้องนะน้องอยากได้สีชมพูนะคะแต่แพงเกินนะนิดก็เลยซื้ออันเล็กให้นะคะราคา13ยูโรก็ทีนี้เต็มแล้วนะไปค่ะไปต่อทีนี้นิดก็จะขึ้นไปข้างบนไปร้านอาหารไปหาเครื่องดื่มด้วยน้น,นิถิวน้ำนิดไปสั่งพุ้งทอดมานะคะคือที่เขาเละเป็นเพราะว่า นิดลงไปหาพวกพี่ๆนะแล้วก็ขึ้นใหม่อีกรอบนึงนะคะเขาก็เละๆนะปกติเขาจะแบบคือสวยน่ากินเนาะเออน้ำเหมือนกันนะคะนี่ซูสองขวดแล้วก็ลงไปข้างล่างมาไปหาพวกพี่ๆนะแล้วก็เราจะขึ้นมากินอาหารเที่ยงนะคะก็เลยขึ้นมาอีกรอบหนึง่ง <laughs> ง่ายๆนะอาหารเชียงนิดของทอดนะคะก็เป็นกุ้งนะกุ้งโซเลก ก okay, นะ็เทนะเออหกเอโลกว่ากว่านะคะนี้จ่ายไปแล้วก็น้ำให้อยู่ห้าสิบง่ายเกินเรากินนี่อันนี้ออกไปเลยอันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวอูดงปลาแซลมอนด้วยเห็นมีปูอัดแล้วก็ไข่ต้มมาหรือเปล่าถ้าดูมุมนี้อาจจะไม่เห็นนะแต่นี่ชีดว่าถ้าคือหลายคนก็ถามเนาะมันคืออะไรเป็นรูปอะไรอะไรอย่างนี้นิดว่าเป็นมานะคะมา งอตัวพวกเราจะลงไปรอรถไฟที่ไกลหนึ่งนะคะตรงนี้แต่ว่าเดี๋ยวนี้จะไปเรเวไปซื้อน้ำก่อนเดี๋ยวไปเจอกันข้างล่างบนตั๋วบอกว่าเราต้องขึ้นไกลหนึ่งนะคะแต่ว่าเขาเปลี่ยนเป็นไกลสองหกโมงห้านาทีนะานยากาศชั้นล่างสุดนะคะอากาศเย็นนะตรงนี้นี่ใส่เสื้อกันหนาวแล้วนะคะ ในที่สุดก็ได้เวลาขึ้นรถไฟกลับบ้านการเดินทางถือว่านานมากๆนะคะ4ชั่วโมงคิดถึงลูกแล้วก็สามีแล้วก็ที่แน่ๆก็คือแมวของเรานั่นเองพวกเราก็กลับมาถึงบ้านอย่างปลอดภัยนะคะเสียงนิดอาจจะยังดูเพลียๆอยู่นะคือยังง่วงอยู่นะคะเมื่อกี้ก็ไปนอนประมาณ1ชั่วโมงแล้วพี่ ไม่เนาะเขาโทรมานะก็เลยแบบเหมือนปลุกปลุกเอาความขายันเราขึ้นมาคนะ่ะเพราะพี่ก็บอกว่าพี่ต้องไปทํางานก็เลยโทรมาถามว่าเออเป็นยังไงบ้างนะี่ก็บอกเออนิดก็โอเคแต่เหนื่อยร้านะปวดไปหมดทั้งตัวนะเพราะาเดินวันแล้วแบบวันแรกเนี่ยเกือบสองหมื่นเก้านะวันนี้สองก็หมื่นกว่าเก้าอะไรเงี้ยคือเราเป็นคนที่ปกติแล้วเดินแบบวันหนึ่งสามพันสี่พันเก้าเพราะาอยู่แต่บ้านเนะนาะนานทีถ้าออกไปเที่ยวก็โอเคเจ็ดพันหมื่นเก้าอะไรประมาณนี้แต่ว่า อันนี้คือแบบ3าวันท,ที่เหนื่อยจริงๆนะคะแล้วก็นิดได้เกิดๆไปบ้างแล้วน,นี้ออกมังกายอยู่ที่บ้านเนาะนิดก็ออกมังกายทุกวันันะคะนิดก็แบบเหมือนเหนื่อยแล้วล้าอะไรเงี้ยก็เลยเอ,อยากจะงีบสักนิดนึงตอนนี้แบบหลังจากส่งลูกไปโรงเรียนแล้วเนะเาะนั่นแหละก็ได้คุยกับพี่เขาแป๊บหนึ่งนะคะก็สนุกดีนะการที่เราไปเที่ยวไปเปิดอเปตานะคะสนุกนะในตรงที่เราไปเที่ยวตรงที่เราไปถ่ายรูปแต่ว่าไม่สนุกตรงที่ที่นิดพักโรงแรมกับ เพื่อนของพี่ใหม่นะคะแล้วก็นี่ไม่สนุกกับการที่ขึ้นรถอุบานสตราสเนบานรถบัสรถไฟคือมันเปลี่ยนอยู่อย่างเงี้ยนะสตราสเนบานรถบัสรถไฟรถไม่ใช่สิคืออูบานคือรถไฟใต้ดินสตราสเนบานคือรถที่อยู่ข้างบนรถไฟที่วิ่งอยู่ข้างบนนะคะเส้นทางอะไรเงี้ยไม่แน่ใจว่าเมืองไทยเรียกว่าอะไรนะก็ประมาณนี้นะคะแต่รถไฟเนี่ยคือนั่งแค่ไปแล้วก็กลับนะแบบยาวๆเลยนะคะ รู้สึกอึดอจจัดใจนะแล้วก็คือเราเป็นน้องสุดด้วยอะไรเงี้ยเวลาจะพูดจะเถียงอะไรแล้วก็บางอย่างเราก็ผิดจริงบางอย่างเราก็คือไม่รู้อะไรเงี้ยแล้วพอแบบเรามีหลายคนมันก็แบบเหมือนหลายเสียงเนาะคนนั้นก็อันนี้คนนี้ก็อันนี้คนนี้อันนี้เลยคือม่รู้จะฟังใครอะง่ายๆเนาะสี่ห้าคนเจ็ดคนนะส,สรุปทั้งหมดคือมันแล้วแต่วันนะบางวันก็มีคนมาเพิ่มบางวันก็เฉพาะแค่เรานะคะเจ็ดคนอะไรเงี้ยบางวันก็มีแปด เก้าคนเนาะอย่างที่นี้ถ่ายรูปถ่ายคลิปให้ดูนะคะตามนั้นเลยนะแต่ว่าน,นิดอาจจะตัดคลิปออกเยอะนิดนึงนะอย่างที่เห็นเลยนะคะเพราะว่ามันจะมีแบบพี่คนหนึ่งที่นี้แบบไม่อยากเอาหน้าเขาลงคลิปอะไรเงรี้ยเดี๋ยวจะตัดแล้วก็ถ้าไหนที่ลบไม่ได้จริงก็จะต้องเบลอนะคะเดี๋ยวเดี๋ยว,ยวต้องดูอีกทีนึงเนาะ,ะมาดูกันว่านี่ได้อะไรบ้างนะจากเบอร์ลินนะคะก็เป็นของฝากแล้วก็ของที่นี้แบบ คือไปเดินแล้วยอยากได้อะไรเงี้ยเนาะก็ประมาณนี้นะคะเออล้วก็อย่างเอ่อกล้วยฉาบนะอันนี้ได้มาหนึ่งกระปุกนะคะคือพี่ๆเขาซื้อกินเรานิชิมเขาบอกอร่อยมากอร่อยมากนี่ก็เลยซื้อมากระปุกหนึ่งนะนี่ซื้อมาให้แม่นะคะเแม่นี่บอกว่าชอบกินกล้วยฉาบก็จัดไปหนึ่งกระปุกกระปุกละสี่ยูโรนิดว่าถูกนะถือว่าใช้ได้เลยนะคะเพราะอร่อยเนาะเราก็ยอมจ่ายนะคะอย่างอันนี้เหมือนกันนะกระปุกละเจ็ดนี่ก็จะซื้อ ถ้าคือกระปุกละเจ็ดนะนิดอาจจะพูดแบบไม่เต็มเสียงเนาะกระปุกละเจ็ดนี้นิยอมซื้อนะเพราะว่านิชอบกินนะคะนิอยากกินอะไรเงี้ยแต่ว่าเนี่ยกระปุกละสี่นิซื้อมาสามกระปุกเพราะว่าแบบผสมเนาะรวมมิตรกินไปแล้วหนึ่งกระปุกนะคะแบบรวมมิตรเลยแล้วก็อันเนี้ยทองหยอดรนุนๆนไปเมืองไทยที่ไรนะนัะนิซื้อทยี่สิบบาทอะถ้าเจอตรงไหนนิก็ซื้อตรงนั้นนะแต่ถ้าวันหนึ่งเจอหลายรอบก็ซื้อแค่าัรรอบสองรอบอะไรเงี้ยเพราะยี่สิบาทกระปุกเล็กๆขึ้นนิชอบนะก็อาจจะว้วนเพราะแบบของหวานนี่แหละนะคะ แล้วก็ได้แบบเม็ดขนุนอันนี้จะเป็นแบบเม็ดขนุนเยอะนิดนึงนะแล้วก็ทองหยอดนิดนึงนะคะคือน,นี่เป็นแม่ค้านะทุกคนรู้อยู่นี่ทําเป็นนะคะแต่ว่าบางครั้งนี่ทาแล้วมันเป็นไตเพราะตีไม่ฟูเท่าที่ควรมันก็จะเป็นไตแต่ว่า,าหลายๆครั้งก็คือทําได้ขายได้อะไรเงี้ยนะก็เลยแบบไม่อยากทําเองนะคะเพราะใช้ไข่แดงเยอะเนาะสองแพ็คอะไรเงี้ยเหนื่อยด้วยไม่อยากทําน้าเชื่อมเนาะก็ซื้อกินเอาง่ายสุดนะคะแต่ว่าที่ทนิอยู่แถวนี้มันไม่ค่อยมีขายเนาะ ก็ต้องทําเองนะคะพอไปเจอที่เบอร์ลินกระปุกละสี่จัดมาเลยนะแล้วก็แบกมาจนได้นะคะนิดเออเอาใส่ถุงมาสองชั้นนะแล้วก็กระปุกเขาแบบแน่นหนาคือนิดชอบตรงนี้นะน้าเขาไม่ย้อยนะคะก็คือรอดมาถึงวันนี้ได้นะซื้อตั้งแต่วันแรกที่ไปเลยนะคะเออเรานิดก็ซื้อเครื่องดื่มเนาะนิดซื้อตอนนั่งรถไฟกลับนะคะนิดซื้อสี่ขวดอยู่ที่สิบยูโรแล้วก็ค่าฟันนิดคืนเขาเขาบอกเขาไม่ให้นะเพราะว่าเขาไม่ได้คิดค่า ฟันนะคะก็แล้วแต่ร้านนะนิก็ไม่ได้ขอขวดเขาคืนนะคะก็ไม่เป็นไรเพราะว่าขี้เกียจหอบกลับบ้านเพราะกระเป๋านิดเต็มจริงๆนะแล้วก็พี่ใหม่เนะี่ยเขามีแฟนไปด้วยเนาะเขาก็ช่วยนิดถือตลอดทางเลยอะ่ะนี่ก็เลยบอกว่าคือใครดีกับนิดนิดก็ดีกลับนะนิดก็แบบไม่อยากเอาเปรียบใครนะคะนิดเลยบอกว่าถ้าเราเจอกันที่งาน อของทางเยอรมันอ่ะเดี๋ยวนิดเลี้ยงเบียร์เขาหนึ่งแก้วเราก็าเอามือชนกันโอเคยอ,อะไรเงี้ยเราแบบทําดีลกันนะคะแล้วก็แบบนิดก็ถือเองบ้างเป็นระยะระยะอะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่เขาก็ถือเขาบอกนิดอย่าเครียดอย่าซีเรียสฉันเคยแบกแบบยี่สิบสามสิบโลห้าสิบโลฉันแบกมาแล้วตอนเ็นทหารเขาก็แบบอยากช่วยนิดเกรงใจมากเลยนะแต่แต่เขาแบบคือเขาใจดีอ่ะเขาแบบไม่ขัดอ่ะคือเขาอยากจะทําให้เราก็แบบเกรงใจอ่ะนะ นี่แหละก็ได้น้ํามานะคะนี้แล้วก็แบ่งกันนะคือนิดซื้อแล้วก็แบ่งพวกพี่ๆเขาด้วยนะคะเพราะว่านี่ก็คิดว่าพวกเขาแบบอาจจะยังไม่ได้ซื้อหรือเปล่าบางคนก็ซื้อแล้วก็ไม่ได้ให้นะคะอะไรเงี้ยก็เนี่ยแหละเหลือมาขวดหนึ่งแล้วก็ขวดนี้นะคะในห้างก็2องยูโรห้าสิบนะหรือไม่ก็2องยูโรเจ็ดสิบนะคะแล้วแต่ร้านแต่ว่าถ้าเราแบบเหนื่อยๆแล้วแบบเข้าร้านอาหารแล้วดื่มจะอยู่ที่สามยูโรห้าสิบกับสี่ยูโรเจ็ดสิบต่อแก้วแล้วแต่ที่แล้วแต่อ่สถานการณ์ด้วยนะคะก็ ต้องเตรียมเงินไปเยอะนิดหนึงอะสำหรับการท่องเที่ยวนะต้องบอกเลยว่านิดหมดไปหลายร้อยยูโรเหมือนกันนะคะแต่ว่านิดยังไม่รู้ว่านิดหมดไปเท่าไหร่นิดทำรายรับรายจ่ายอยู่แต่ว่าวันสุดท้ายคือตอนนี้นิดบอกเลยว่านิดเบลอนะนิดยังคิดอะไรไม่ออกนะแต่ว่าใบเสร็จก็มีกองอยู่นะเป็นที่รู้กันเนาะแม่บ้านใช้เงินต้องคำนวณนะคะแล้วนิดอะไม่ได้มีเงินไปเยอะนะสามีให้ไปแค่200ยูโรแต่นิดใช้เงินไปแบบคร่าวๆนะนิดคิดว่าน่าจะ400รยยูโร เดี๋ยวนะทั้งหมดนะคะ4 0 0ร้อยูโรเพราะว่าค่ารถไฟ9ก็ยูโรค่าห้องพัก61ยูโรแล้วก็ค่ากินค่าดื่มนโนนีนั่น,น,นอีกค่าอาหารเช้าอีกนะคะค่าอาหารเช้าปกติเราต้องจ่าย40ยูโรนะแต่ว่าจ่ายไป20ยูโรนะคะแล้วก็คือมีวันหนึ่งมันผิดพลาดอะเนาะมันผิดพาลาดโรงแรมคือไม่บอกเลยว่าโรงแรมหวยแตกก็ว่าได้นะคะคือโรงแรมอาจจะดูดีสําหรับ พี่อีกคนหนึ่งแต่สำหรับนิดนี้บอกเลยว่าเก่าดูไม่สะอาดเท่าที่ควรมีแบบเครอะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเตียงมีเหมือนคนฉี่ลาดตรงกลางแล้วแบบไม่ทำความสะอาดก็คือปูทับเหมือนเดิมอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ไม่มาดูห้องด้วยนะไปบอกเขาวันรุ่งขึ้นนะคะเราคืนนี้จะจะย้ายโรงแรมตั้งแต่ตอนกลางคืนแล้วแต่พี่เขาไม่ยอมเขาบอกก็อยู่ด้วยกันก่อนน,นู่นนะี่นั่นแล้วก็โอเคงั้นเธอเอาทางพี่ก็ได้เธอเอา มนที่นอนฝั่งพี่แล้วพี่นอนฝั่งเธอนี่ก็โอเคยอมเงียบสงบลงเขาก็บอกวันนี้เรื่องมากนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเขาบอกเขาชอบแบบวนะินเทจเนาะแบบกกเก่าๆอะไรเงี้ยเออโอเคเราชอบไม่เหมือนกันแต่นี่บอกว่านี่หลับไม่ได้นิไม่ชอบไม่อยากออกพอวันรุ่งขึ้นนี่ก็บอกว่าโอเคนี้จะไปเองเขาก็เรียกเพื่อนเขามามันก็เลยเป็นอะไรที่แบบว่ายุ่งยากเรื่องการเดินทางเอ,อ่อพอคนเยอะขึ้นมันก็เสียงเยอะขึ้นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย สำหรับนิดก็เลยแบบไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ในการเดินทางเนาะในการสื่อสารนะคะหลายๆอย่างก็เลยย้ายที่โรงแรมแล้วก็นิดจ่ายค่าโรงแรมเออเขาเขาไม่คิดค่าอาหารเช้า20ยูโรสำหรับนิดกับพี่เขาแต่นิดก็ต้องจ่าย20ยูโรสำหรับเพื่อนพี่เขาที่เขาเชิญมาสองคนก็เขาคิดอาหารเช้าคนละ10ยูโรบอกเลยว่าอาหารเช้าก็แย่มากเหมือนกันเปรียบเทียบกับโรงแรมที่พี่ใหม่อยู่ อาหารเช้าเหมือนกันแต่อลังการกว่ากันเยอะเลยมีไข่ต้มมีไขน่นู่นนะี่นะคือมีทุกอย่างแทบจะให้คล้ายกันแต่ว่าเขามีปริมาณมากกว่ามีให้เลือกมากกว่าเดิมอย่างผลไม้เขามีเยอะแยะต่น,นี้ไม่เห็นนะที่นี่ไม่เห็นนะแต่ว่าอาจจะมีแหละแต่ว่าคือมันมีน้อยแล้วก็แบบใส่จานเล็กๆอย่างเงี้ยสลา,ามี่แฮมเป็นจานเล็กๆแต่ที่โรงแรมที่พี่ใหม่อยู่อ่ะสลา,ามี่แฮมชีสคือแผ่นถาดเขาแบบนี้เลยอะไรเงี้ยน,นะ มันก็ต่างกันตรงนี้นะคะแต่ว่าราคาเท่ากันก็คือหลายๆอย่างแหละทีนิดไม่ค่อยถูกใจแต่ว่าตอนเที่ยวสนุกมากเลยนะได้กินได้เที่ยวสนุกจริงๆนะคะพูดคุยถ่ายรูปกันแบบเออเดี๋ยวนิดนะโอเคนะคะต่อไปก็ที่ได้มาเม้าหมอยนะคะก็เป็นอะไรที่ไปเที่ยวมาแล้วก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกในชีวิตแล้วก็ สำหรับพี่คนนี้ก็น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตไม่ใช่หน้านะครั้งสุดท้ายในชีวิตนะคะก็คือไม่แหละนี่ไม่คิดจะคบต่อเนาะแต่ว่ากลุ่มเดิมที่เราคุยกันรู้เรื่องตอนที่เรานัดกันไปอะ่ะก็ยังเหมือนเดิมนะคะนี่ก็ยังรู้สึกเหมือนเดิมอยู่อันนี้ได้มีน้อยเป็นพวงมุญแจนะที่ให้ดูไปนะคะามาฝากน้องซาร่าหนึ่งตัวดูหน้าน้องซาร่าไม่ค่อยยิ้มเท่าไหร่นะก็แบบทาไมของหนูเล็กจังเลยน้องบอก พี่บอกหลังแม่หากแล้วลูกมันหนักอะไรอย่างเงี้ยนาะหลายๆอย่างนะก็น้องก็รู้สึกนิดนึงเซลนิดนึงแบบของมันเล็กไปหน่อยนะก็ได้พูลแจหมี่มานะคะสัญลักษณ์เบอร์ลินเนาะก็เป็นรูปหมีนะคะเอ่อแล้วก็ได้ให้น้องแม่นนะที่ติดตู้เย็นนะคะอันนี้อัลละามยูโรอันนี้4ี่ร้ยก็สิบเ้านะ นี่เลยจำราคาได้นะคะเพราะว่าหลายๆอย่างก็หลายที่ที่ไปอ่ะไม่ได้ซื้อเยอะเนาะซื้ออย่าง2องอย่างนะคะอันนี้ก็เป็นทุกที่เลยที่นีดไปมานะท่านี้จําไม่ผิดก็ตามนี้เลยนะคะแฟนซีทัวร์เอ่อโบสนะโบสต,ตรงนี้นะคะข้างล่างเขาจะฝังศพพวกเอ่อกษัตริย์ทั้งหลายอยู่ข้างใต้นี้ด้วยนะแต่พวกเราไม่ได้เข้าไปกันนะคะไม่แน่ใจว่าเปิดอยู่หรือเปล่าแล้วก็ปราณเบือกทวมนะ ตามนี้เลยนะคะหลายๆที่ที่เราไปกันมาก็จะเห็นภาพอยู่เนาะอันไหนท่านิดพูดผิดบ้างนู่นนี่นั่นก็อย่าถือสากันนะอาจจะต้องศึกษามาอีกทีหนึ่งนะคะถ้ามาเที่ยวอะไรเงี้ยเพราะนิดก็ไม่ใช่คนที่นั่นน่ะนี่คนที่เยอรมันก็จริงแต่ว่าตรงนั้นก็ไม่ใช่ถิ่นนิดนะคะเออเราก็ได้เนี่ยของฝากจากร้านของเล่นญี่ปุ่นเนาะ หนังสือการ์ตูนนู่นนี่นั่นนะคะมีหมดเลยเนาะก็ได้อันเนี้ยมาให้น้องฟิวหน้ากับน้องซาร่าน่าจะเป็นลูกอมขนมสักอย่างหนึ่งนะคะหลายรสชาติตามนี้เลยนะคือนี่หยิบมาเพราะว่าสีสันสดใสน่ากินนะก็เลยเอามานะคะแล้วก็เนี่ยน่าจะเป็นช็อกโกแลตห่อเล็กๆอยู่ข้างในชิงก็ซื้อมาเออราคาตามนี้เลยนะคะอันนี้สองยูโรห้าสิบเมื่อกี้สามยูโรห้าสิบนะแมวคิตตี้นะคะ แล้วก็อันนี้อัลละสองยูโรห้าสิบทนาจำไม่ผิดเป็นแบบเหมือนขนมกลวยนะมีฟองรสสตรอเบอรี่นะคะก็ดูน่ารักดีอ่ะนี่ก็ซื้อมาแล้วอย่างคือเขาเบานะเขาดูใหญ่แต่เขาเบาแล้วก็มีขนมรวมอันนี้อีกเป็นห่อลเล็กๆอีกข้างในนะคะก็ดูแบบสีสันน่ากินนะหวังว่าจะอร่อยนะคะมีแปะถุงข้างในเนี่ย เห็นถุงสุดท้ายด้วยนะนี่เห็นพี่ใหม่เขาหยิบอยู่นะน,นี่ก็เลยถามพี่ใหม่จะเอาหรออันนี้พี่ใหม่บอกไม่เอาไม่เอาอันนี้อยู่ที่เจ็ดยูโรเก้าสิบห้านี่เลยพี่เขาก็ดูดูนะคะแต่คือเขาอยากรู้แหละวว่ามันคืออะไรนิดเองก็อยากรู้นะแต่ก็ไม่มั่นใจนะคะก็เลยใครรู้ก็เขียนมาทักทายได้นะ,ะอันนี้หกยูโรเก้าสิบห้าเป็นพวงกุญแจนะคะแล้วก็เนี่ยเป็นกระตุนประมาณเนี้ยคือน้องชอบอะไรแบบนี้นะคะนี่ก็คิดว่าน้องน่าจะถูกใจสรุปน้องก็ยิ้มเป้นนะน้องอยากได้นะคะก็ ดีใจแล้วก็เป็นสติกเกอร์นะก็เห็นก็คิดว่าน้องน่าจะชอบนะคะสามยูโรก็สิบห้าถามว่าควรซื้อไหมจริงไม่ควรซื้อนะแต่ว่าคือนิดอยากให้ลูกดีใจอะแม่ไม่อยู่สองสามวันอะไรเงี้ยเนาะอยากแบบแม่กลับมาแล้วแม่มีของฝากมาให้อะไรเงี้ยก็คิดถึงลูกนะคะแล้วก็มีพวกนี้นะคือนี่ซื้อมาอย่างละสองห่อไม่รู้มันคืออะไรจริงนะคะน้องเฟียวน่าบอกหนูรู้จัก ก็น่าจะเป็นขนมนะที่รูรนะคะเพราะมันก็เป็นตามภาพนี้เลยเนาะรสชาติหรืออะไรเนี่ยมีภาพตรงนี้นะคะแล้วก็เป็นหมีพันด้าเหมือนกันนะสองอันก็คนละอันนะคะเพราะว่าชิ้นเล็กๆนี่ไม่มั่นใจราคาเท่าไหร่นะอันนี้ลืมนะคะไม่มีติดด้วยอันนี้ก็น่าจะสองสามยูโรน่าจะเป็นถ้าไม่เป็นหมักฝรั่งก็เป็นแบบเอ่ออะไรนะนุ่มๆเหนียวๆอะไรอย่างเงี้ยน,นะเหมือนสุก,กัดอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วก็มีช็อกโกแลตหรือเปล่าช็อกโกแลตสตอรอเบอรี่เนี่ยมันก็น่ารักอะ่ะคือนี่ซื้อเพราะมันน่ารักจริงๆนะเป็นแบบจุกจิ๊กนู่นนี่นั่นคล้ายๆเมืองไทยนะคะเด็กๆเอ่อคลิปเก่าๆที่เคยไปเที่ยวเมืองไทยอะ่ะเด็กๆเขาชอบอะไรประมาณนี้แบบซื้อแล้วทําเองแบบ ขนมญี่ปุ่นน่ะเอามาทาเป็นซูชินู่นนี่นั่นแล้วก็กินอะไรเงี้ยเขาก็คือเขาชอบทํานะบางอย่างจะไม่ชอบกินแต่ชอบทํานี่ก็ซื้อให้กล่องหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าบาทอะในห้างนี่ซื้อทีหมดแบบหลายพันเลยนะแล้วก็บางครั้งหลายที่ด้วยนะคะแต่น้องชอบอะเนาะแล้วก็ได้ซื้อกับเยอรมันด้วยนะคะแล้วก็อันนี้ก็ไม่รูเหมือนกันนะน่าจะเป็นขนมลูกอมอะไรสักอย่างค <c oughs> ือแม่นี่ซื้อมาอย่างเดียวเลยนะแต่ไม่รู้อะไรเลยนะคะแล้วก็ล่าสุดนี่ข้าห้างนะเอ่อ คุยวิดีโอคอลกับน้องฟิโอนาเพราะน้องฟิโอนาเลิกเรียนพอดีน้องเลยบอกว่าอยากได้อันนี้จริงๆน้องอยากได้อันใหญ่นะมีราคาแบบ30ยูโร35 40ยูโรที่บอกมันใหญ่เกินแล้วแม่แบกมาไม่ได้น้องเลยบอกเอาอันนี้ก็ได้อันนี้อยู่ที่13ยูโรตอนแรกคิดว่า13 99นะอันนี้13ยูโรนะคะเนี่ยดูสิเดี๋ยวขอดูหน่อยได้ไหมนี่มันคือแบบเขาติดสติกเกอร์นะคืออเอติด เทปใสนะคะไม่แกะดีกว่าเอาให้น้องแกะเองนะเพราะว่าน้องฟิลหน้าหลอนเมื่อคืนนี้นะสี่ทุ่มครึ่งนี่ถึงนี่ถึงบ้านก่อนสี่ทุ่มครึ่งนิดหน่อยนะคะน้องก็หลอนแล้วก็มาดูน้องเจ้าไปนี่บอกว่าเดี๋ยวขอให้แม่รีวิวแป๊บนึงนะอะไรเงี้ยให้แม่ให้ดูก่อนว่าได้อะไรมาบ้างอะไรเงี้ยเนาะมาเมาส์มอยกันนะคะน้องก็โอเคแล้วก็เดี๋ยวกลับมาจากโรงเรียนนี่ก็นี่แหละเจ้าให้น้องเลยน้องจะแบบดีใจนะคะตอนแรกเหนื่อยคิดว่าจะไม่ได้ถ่ายนะแต่แบบ รีบทาดีกว่าเดี๋ยวน้องจะได้เอาไปเลยนะคะจะได้ดีใจอะไรเงี้ยเม,มื่อวานไม่ใช่เมื่อวานสิเมื่อเช้าดุน้องไปนิดหนึ่งเหมือนกันนะคืออยากจะทําขนมเซอร์ไพรส์แม่นะคะคือเราก็เข้าใจแหละลูกอยากเซอร์ไพรส์เราอะ่ะแต่แบบในครัวมันก็เลอะคือทั้งเลอะทั้งเต็มทั้งเคลอะโอ้โหนิดนี่แบบปกติครัวนิดก็ลกนะเวลานี้เข้าครัวแต่มันจะไม่เคลอะไม่ไม่ไม่มีแบบผงขนมปังหรือว่า พื้นเปียกนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือมันไม่เครอะเนาะมันแค่เยอะเฉยๆแต่อันนี้มันทั้งเยอะทั้งเครอะทั้งเหลืออะไรเงี้ยแบบเอยนี่ก็เลยแบบบ่นไปนิดนึงนะทําไมไม่เอามารวมกันให้มันเป็นที่คือน้องบอกว่าเขียนจดหมายทิ้งไว้ว่าห้ามแต่ห้ามแต่ต้องอะไรเงี้ยคือ,อยังไม่เสร็จแล้วตัวแป้งเค้กอะ่ะมันฟูๆอ่ะแล้วน้องก็ไม่เก็บจะทิ้งไว้ทั้งคืนมันก็แห้งแข็งตื่นเช้ามานี่ก็เลยต้องแบบเอาเก็บตั้งแต่เมื่อคืนเลยก็คือเอาใส่กระปุกไว้ไม่ให้แป้งมัน แข็งให้แป้งมันนุ่มตลอดเนาะถ้าเราใส่กระปุกไว้นะคะนี่ก็บบนน้องเลยแต่เช้าทําไมไม่รู้เออเรียนเที่ยงเรียนก็รู้อยู่แล้วทําไมไม่เก็บอะไร,งไร<ม>เงี้ยโอ้ก็นะจัดไปชุดนึงแต่ไม่ได้ด่านะคะไม่ได้พูดคำหยาบแต่ว่าสำหรับเด็กอะเขาก็บอกว่าเราบนนะ่นนั่นแหละเนาะแม่แม่ก็ไม่อยากบ่นนะแต่แบบแม่เหนื่อยไงก็เลยแบบโอ้โหเห็นเมื่อเช้านี่ได้พูล้วามาหนึ่งตัวนะคะันนี้ราคาอยู่ที่สิบสองยูโรก็สิบเก้าจากราคาสิบเจ็ดยูโรก็สิบเก้า ออของซาร่านะนิดไปเดินกับพวกพี่ใหม่นะคะปกตินี้ไม่ค่อยได้ซื้อของจากร้านซาร่านะนีดจะเป็นแบบอิสปริตมากกว่าร้านอิสปริตมากกว่านะคะแล้วก็ร้านโอเซ่ร้านเนี่ยอย่างพวกรีบายร้านที่หนูมันเขาชอบไปที่เอาท์เล็ตอะไรเงี้ยเนาะนีดชอบซื้อแบบนี้มากกว่านะคะแล้วก็เออโอลี่บ้างคือมันเยอะเนาะมีหลายร้านคือซื้อร้านน,านั้นร้านนี้บ้างอะไรเงี้ยแต่ร้านนี้ไม่ค่อยได้เข้าเลยนะ เพราะว่ามันจะเป็นเสื้อผ้าที่แบบสีสันฉูดฉาดนะเยอะๆเลยนะคะแล้วพี่ใหม่เขาจะเป็นสไตล์แบบนั้นแล้วนี่ก็เลยไปเดินดูแล้วนี่ได้นมาเป็นพูลโลธรรมดาธรรมดาพี่ใหม่ทํานี่ได้อะไรนี่เขบอกนี่ได้พูลโลธรรมดามันถูกอะไรเงี้ยสิบสองเก้าเก้านี่ก็ซื้อมาแบบเอาไว้ใส่หน้าหนาะวตอนนี้ร้อนใส่ไม่ได้เลยนะแต่ว่ามันจะเป็นแบบเหมือนพอดีเอวเลยนะคะคือมันจะไม่สูงนะเนี่ยเห็นไหมแต่ก็ไม่ใช่ว่าเอวล,ลอยนะคะ แล้วนิดชอบแต่ว่าตอนที่นิดใส่อ่ะมันเหมือนหมี่เลยนะเหมือนนิดวนมากเลยนะคะแต่ว่าคือน,นิดชอบเพราะมันนุ่มมากแล้วก็หน้าหนังน,น่าจะอุ่นอะไรเงี้ยก็ใส่ไว้แบบเผื่อไปกินข้าวบ้านเพื่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ยไปเที่ยวไหนมันก็โอเคนะคะเน,เนื้อผ้าเขาโอเคนะนิดชอบก็ซื้อมาหนึ่งตัวนะคะก็ยัดยัดมาในกระเป๋านะก็ยัดมาได้หมดเลยนะคะพวกนี้ไม่ได้ถือตังหากเลยนะนิดใบเดียวจริงนะคะกระเป๋าที่เอาไปใช้ก็ เอาใส่มาในใบเดียวเลยเพราะว่ากระเป๋านิดเขาจะเป็นแบบเออน่าจะหกสิบกว่าลิตรนะคือแบบเขาสามารถขยายให้ใหญ่ขึ้นได้กว่าเดิมนะคะแล้วก็ทําให้เล็กได้กว่าประมาณสักครึ่งหนึ่งหรือครึ่งคือประมาณนี้นะประมาณนี้คือเราสามารถพับเก็บยัดๆยัดลงไปในรูได้หรือไม่ก็ถ้าเรามีของเราก็สามารถให้มันเพิ่มขึ้นมาได้นะไปสีม่วงนะคะของมังมมุดนะดีมากเลยนะคะสําหรับเราไปเดินแบบนี้ไปเที่ยวไปแบบแบกแพคนะคะ ขึ้นป่าขึ้นเขาเนาะแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นสิ่งสุดท้ายแล้วนะคะที่นิดได้มาก็จะเป็นกระเป๋าที่นิดได้าจากวันแรกเลยนะตอนแรกนี่เตรียมว่าจะเอาไปด้วยนะคะใบหนึ่งแต่ว่าคิดว่าเอออาจจะไม่ได้ใช้พอออกเดินปุ๊บซื้อน้ำถือน้ำอย่างนั้นแหละจึกจักจึกจักจึกจักถถ่ายคลิปก็สองมือเออเออเอ,เอน้ำอันอันนี้อันคือแบบแล้วบางครั้งแบบนิดถือให้พี่หน่อยหรือว่าอันนี้เนะี่ยคือมันไม่มีมือเลยแล้วพี่หอกวันนี้พี่อยากได้เสื้อสักตัวหนึ่งเออ สำหรับพี่ลูกพี่พี่อะไรเงี้ยนี่ก็เลยเข้าร้านกิฟ์ช็อปนะกับพี่เขานะคะแล้วนี่ไปเจอตอนแรกนี้เห็นไปละสิบห้ายูโรนี่ก็ว่าเออมือนโกโ้ขี่เนาะอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นสัญลักษณ์เบอร์ลินนะคะเนาะเมืองเมืองหลวงของทางเยอรมันนะคะนี่ก็เลยถูกใจนะตอนแรกว่าจะเอาสีสีแดงเลือดหมูนะแต่ทีนี้นี่คิดว่าอันนี้มันเข้ากับน,นิดมากกว่าแล้วก็ฟิลนาหน้าจะชอบสีเข้มๆก็เผื่อแบบไม่ได้ของขวัญก็เอาเนี้ยให้น้องฟิหนานะคะ แล้วก็ได้ใช้ด้วยแล้วก็อีกอย่างที่นีชอบนะคือเขามีด้านในนีเเขามีกระเป๋าช่องมีด้านในก็ใส่ได้ประมาณหนึ่งฝ่ามือนะถือว่าโอเคนะคะเผื่อแบบเราแยกของเนาะชิ้นใหญ่ก็ใส่ช่องใหญ่ชิ้นเล็กก็ช่องเล็กแล้วก็ด้านข้างเขามีสีนี่คือสิ่งที่นี่ก็ยิ่งชอบเพราะว่ามือถืออะไรเงี้ยเร็วๆได้เนี่ยแล้วใส่เข้าไปได้ลึกขนาดนี้นี่คือสิ่งที่ชอบแล้วก็คือมีเลกระเป๋าหลายแบบด้วยนะนิดูเป็นกระเป๋าสะพายแต่ว่านี นิดเปิดเข้าไปดูมันมีช่องเดียวจริงๆข้างหน้านิดนึงอะไรเงี้ยนไม่ชอบนะคะนิ่ชอบแบบเนี้ยมีหลายช่องเนาะแล้วก็ได้ซื้อ,อน,นี้มานะคะสรุปก็ได้ใช้นะนิดก็เอาน้ําใส่กระดาษตั๋วนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเล็กๆน้อยก็ใส่ในนี้แล้วก็กระเป๋าตังก็สะพายข้างก็เดินอย่างเงี้ยวันหนึ่งวันแรกที่ไปเนาะนิดได้วันแรกพอดีนะคะไปเดินตอนที่แบบเราขอไปที่โรงแรมแล้วก็ไปเดินเล่นแบบนึงไปกินอาหารอะไรเงี้ยเราซื้อน้ำก็เลยพี่บ่าซื้อให้ด้วยนะ ไม่ได้จ่ายเงินเองนะคะก็นี่แหละพอเพื่อนเลี้ยงเราเราก็เลี้ยงคืนนี่ไม่ชอบเห็นแก่ตัวนะนี่ไม่ชอบเอาอย่างเดียวนะคะนี่ไม่ชอบที่แบบว่าเลี้ยงหน่อยนู่นนี่นั่น,นอะไรเงี้ยนี่ไม่ชอบนะนี่เพื่อทาทำเพื่อเราเราก็ทําเพื่อเขามันแฟร์นี่ไม่ชอบเอาเปรียบไครแล้วนี่ก็ไม่ชอบให้เขามาเอาเปรียนในด้วยเนาะนี่แหละนะคะก็แล้วพออีกวันหนึ่งพี่ใหม่เขาก็ซื้อของก็ได้ใช้ด้วยกันเลยเห็นไหมก็แฟนพี่ใหม่ก็กดช่วยเถอะ นี่ก็ไม่ได้ถือเลยนะแฟนที่หนเขาก็ถือคนเดียวนะคะ <N ic ca> แล้วก็นั่นแหละคือมันแบบเหมือนเราไปกับคนที่เรารู้จักนานหน่อยอะไรเงี้ยแบบรู้จักแบบปีหนึ่งเนาะปีกว่าอะไรเงี้ยเราก็แบบเออคุยกันรู้เรื่องคุยกันรู้เรื่องคุยกันพี่เขาอาจจะแบบพูดคําหยาบนะคะแต่ว่าเขาไม่ได้พูดคำหยาบก,กับนิดนะเขาไม่ได้ด่าิดคาหยาบแต่ว่าเวลาเขาพูดกับคนอื่นแล้วเราฟังอ่ะโอ้โหมีแต่แบบนะคาหยาบอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นธรรมดาของเขาแล้วมันก็เป็นธรรมดาของนิดเพราะว่า นี่ก็อยู่ในกลุ่มที่พูดคำหยาบแม่นี้เป็นคนพูดคำหยาบนะส่วนนี้จะไม่ได้พูดคำหยาบนะคะนี่จะไม่ได้แบบว่ากูมึงหรือว่าสัตว์ทั้งหลายมาอยู่ในปากอนะไรเงี้ยจะไม่ค่อยได้พูดนะแบบมีหลุดบ้างนู่นนี่นั่นอนะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ใช่ตลอดเวลานี่ไม่ใช่แบบนั้นนะคะก็ก็แล้วแต่สิเนาะแล้วแต่สถานการณ์ด้วยอะไรด้วยนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่เพื่อนๆก็จะเป็นน้องๆน,น,นี่ก็จะไม่ค่อยพูด หยาบนะมาก่อนพอเรามาเจอกลุ่มคนผู้ใหญ่เนาะเราก็ไม่ค่อยได้พูดก็ไม่ได้พูดเลยนะคะแต่ว่าจะมีแบบว่าทะลึ่งบ้างอะไรเงี้ยพูดเออเออเนาะอะไรเงี้ยนะดูดีก็มีแบบเออมันเป็นคําพูดที่แบบว่าอาจจะแบบออกแนวทะลึ่งน้ําเสียงสนุกสนานคือน้ําเสียงมันอาจจะต่างจากตอนนี้เพราะว่าตอนนี้เพลียตอนนี้เพลียจริงนะแต่ว่าพอตอนไปเที่ยวอ่ะคือน้าเสียงเราจะแดแ คือสนุกคือ power มาเต็มสนุกสนานแต่แบบพอกลับมาถึงบ้านกระดูกกระเดียวจะหักยังไงก็ไม่รู้อะโอ๊ยคือยิ่งพูดมันก็ยิ่งเยอะนะเออแล้วเนี่ยก็เป็นทั้งหมดที่ได้มาในวันนี้นะคะอะ ไม่ใช่วันนี้เนาะก็3วันนี้นะคะที่ได้มาก็รวบรวมมาในกองนี้เลยนะถ้า,างไงนะคะเดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาเจอกันใหม่แล้วกันนะคะถ้าใครไปเที่ยวมานะมีประสบการณ์นะคะก็มาเล่าสู่กันฟังเนาะตรงไหนเชื่ออะไรยังไงนะคะบางครั้งนี้ก็คิดไม่ออกกว่าจะคิดออกบางครั้งก็พูดผิดบ้างเอออะอะไรเงี้ยก็ขออภัยนะคะขอโทษด้วยที่อาจจะแบบไม่ได้แบบเพอร์เฟกเหมือนช่องอื่นๆที่เขาทําคลิปเที่ยวแต่นี้ไม่ใช่ช่องคลิปเที่ยวแบบเที่ยวโดยตรงนะแต่ว่าอันนี้เป็นครอบครัวนะคะเป็นแนวฟลอกเป็นแนวครอบครัวเป็นแนวแบบ กินเที่ยวของเรานะโอเคค่ะจะกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีค่ะ